พี่บอกว่าโควิดเนี่ยมันต้อนทุกอย่างให้เข้ามาสู่ในระบบออนไลน์
ทุกคนเพราะว่า
ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองและเราเป็นเซลล์อะถ้าเราไม่ไปขายของเราก็ไม่มียอดขายเราก็ไม่มีรายได้และเราจะทำยังไงให้ขายได้สิ่งนี้ก็คือคุณต้องเรียนรู้การทำสื่อโฆษณาที่คุณสามารถทำได้เองโดยที่ว่าไม่ต้องรอให้บริษัททำให้เราสามารถทำได้เองในส่วนของเซลล์โรงงานอุตสาหกรรมตอนนี้จากที่พี่ไปหาลูกค้ามาเนี่ยผลกระทบที่เราเจอตอนนี้ก็คือโรคระบาดของโควิด-19 นั่นเลยก็คือเข้าโรงงานในส่วนไหนอ่ะก็คือจะต้องยิงวัดอุณหภูมิละปัง เห็นบอกว่าเกิน 37.8 ไหมถ้าเกินก็คือไม่ให้เข้าโรงงานทีนี้ในส่วนของ เซลล์เนี่ยสิ่งที่ต้องพกตอนนี้ก็คือผ้าหน้ากากปิดจมูกหน้ากากปิดจมูก แล้วก็ เจลล้างมือคือในโรงงานเขาจะมีให้อยู่แล้วแหละเจลล้างมือแต่ว่าในส่วนของเซลล์เองอ่ะก็ต้องมีพกนะคะหน้ากากอนามัยเสร็จปุ๊บเจลล้างมือเพื่อที่จะต้องเช็ดล้างคือต้อง save ตัวเองอ่ะถ้าคุณเข้าโรงงานใช่ปะคุณก็ต้องเจอด่านนี้อยู่แล้วเพราะว่าเขาต้อง save พนักงานของตัวเองแต่เราอ่ะเจอคนมากไงอย่างในส่วนของการเข้าโรงงานใช่ไหมไม่พอเวลาเราไปพักกินข้าวที่ไหนเงี้ยร้านกาแฟเงี้ยเราก็ต้อง save ตัวเองเพราะว่าเราอ่ะไปเจอคนมากแล้วถ้าเราไม่ save ตัวเองอ่ะ ถ้าเราไม่ save ตัวเองก็อาจจะ เกิดอะไรที่อุบัติเหตุได้ก็มีทั้งบริษัทญี่ปุ่นบริษัท ฝรั่งโอ้คือถ้าเราไปเจอโดยที่เราแบบไม่ได้ป้องกันใช่ป่ะเราก็อาจจะอุบัติเหตุหรือว่าติดเชื้อCOVID-19 ได้เซลล์ต้องระวังกันนิดนึงนะคะและสิ่งที่มองเห็นอีกส่วนหนึ่งของในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมก็คือ ตอนนี้ เราจะไปหาลูกค้าเนี่ยยากขึ้นและลูกค้าแทบจะไม่มีเวลาที่จะอยากคุยกับเราเพราะว่าส่วนหนึ่ง คือไม่อยากเจอใครป้องกันตัวเองส่วนที่สองเศรษฐกิจตอนนี้แย่มากและคือบางอย่างอาจจะรอแต่ถ้าเราไม่ไปหาลูกค้าเลยเซลล์ก็ไม่สามารถที่จะมียอดขายได้เลยก็เซลล์เราก็ต้องคิดหนักๆเลยว่าเราจะทำการตลาดยังไงเราจะขายของยังไง สิ่งที่พี่มองเห็นในส่วนของเซลล์โรงงานอุตสาหกรรมนะคะที่พี่ไปติดต่อเนี่ยก็คือ 1พี่ทำการตลาดออนไลน์ด้วยพี่ส่งเมลไปหาลูกค้าแล้วก็ลูกค้าคนไหนที่มีไลน์เงี้ยเราก็คุยแล้วส่งติ๊กเกอร์ไป หรือไปสอบถามได้แล้วก็ใช้วิธีการโทรเข้าไปสอบถามด้วยนี่คือการทำการตลาดออนไลน์ที่เราสามารถทำได้เลย แต่ เราจะให้ลูกค้าจำได้ยังไงเราก็ต้อง list ทุกสิ่งทุกอย่างว่าบริษัทนี้ใช่ไหมบริษัทนี้เราติดต่อวันไหนคุยเรื่องอะไรเราก็ต้องทำรายละเอียดตรงนี้เรื่อยๆและทีนี้การวิ่งหาลูกค้าตอนนี้ถ้าที่ไหนไม่จำเป็นถ้าที่ไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเข้าไปหาลูกค้านะคะเพราะว่าเราก็เสี่ยงลูกค้าก็เสี่ยงแต่เราคุยโทรศัพท์ได้คุยไลน์ได้ก็เนี่ยค่ะพี่บอกว่าโควิดเนี่ยมันต้อนทุกอย่างให้เข้ามาสู่ในระบบออนไลน์เพราะว่าคนกลัวการเจอกันคน ไม่อยากออกไปข้างนอกและหลายๆอย่างอ่ะคือคนต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองและเราเป็นเซลล์อ่ะถ้าเราไม่ไปขายของเราก็ไม่มียอดขายเราก็ไม่มีรายได้และเราจะทำยังไงให้ขายได้สิ่งนี้ก็คือคุณต้องเรียนรู้การทำสื่อโฆษณาที่คุณสามารถทำได้เองโดยที่ว่าไม่ต้องรอให้บริษัททำให้เราสามารถทำได้เองและเราก็ขายได้เองถ้าเราขายได้เราก็มียอดขายเราก็อยู่กับบริษัทนั้นได้เพราะฉะนั้นพี่อยากจะบอกว่าตอนนี้การตลาดออนไลน์เป็นอะไรที่สำคัญมากและการตลาดออนไลน์ก็ต้องหนีไม่พ้นการทำสื่อโฆษณาทั้งตัดต่อรูปภาพตัดต่อวิดีโอถ้าคุณต้องการเพิ่มความรู้ความสามารถในส่วนนี้พี่นารีพร้อมที่จะไปให้ความรู้ได้เลยถ้าคุณสนใจก็ติดต่อทาง inbox ปั้นนักขายติดปีกได้เลยนะคะและเรามาคุยกันว่าเราจะวางแผนการตลาดยังไงและเราจะทำสื่อโฆษณาแบบไหนสื่อโฆษณาออนไลน์ที่สามารถโดนใจลูกค้าที่สุดและทำให้เรามียอดขายไม่ตกด้วยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะติ๊ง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 